สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสามี Channel
สามี Channel
แต่วันนี้เหลือแค่
สองคนเหมือนเดิมอีกแล้ว
สองคน
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลง The Weekend ของ BB ค่ะ ซึ่งเป็นไลฟ์อะไร
น้องพีพี Live Session นะคะ
อ๋อเป็น live session ของน้องพีพีนั่นเองทุกคน เป็นเพลงที่สามแล้วนะคะที่เราออกมา เหลือเหลืออีกเพลงหนึ่งเนาะเพลงที่สี่
ตื่นเต้นอ่ะ เพลงนี้เขาบอกว่าอ้ายพูดเลยแม่พร้อมกันหรือยังนี่คือแบบถือหงส์ไทยรอแล้วนะ
เอายัง
อุ้ยนำเสนอหงส์ไทยน่ารักไหม
อุ๊ย หนึ่งเดียวในโลกใช่ เอาอย่างจะเปิดแล้วนะ
อาเมนอ้ายหนูตายแน่เลยว่ะ
ตายแท้ โอ้โห
โอ้โหเล็บ โอ้โห
You only call me on the weekend. You only love me when we're freaking.
เฮ้ยตื่น เต้นหัวใจเต้นแรงเลยอะ
สวยอ่ะ
You got me jumping off the deep end.
อุ๊ยมือเย็นมากถึงแป้ง
หัวใจเต้นแรง
You only call me on the, you only call
มาก
แต่เล็บเลิศ เนาะ
me on the
เลิศมาก
weekend.
โอ้ย
Shorty in the party like all night, and she looking like it's up.
ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษเรามาทำอะไรฝั่งนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนที่จริง
เดี๋ยวนั่งอย่างนี้ก็ได้
ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
นั่งอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้
โอเคเอาใหม่ละเฮ้ยตั้งสติก่อน
โอเค
เราเป็นบ้าตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยอะโอเคพร้อมแล้ว ต่อเอา
Off white. She looking, yeah, she looking for a handout. She think she with me, she in the bed now. Pull up in the truck, pick it up like a limousine. Looking like a blast from the past, look like Billie
เซ็กซี่มาก
แต่ว่า
Jean.
ฟังถ้าฟังเวอร์ชันนี้มันจะร้องตามง่ายกว่า
And you're the only fantasy.
เออ ใช่ใช่
And I hope you like Hennessy. And why, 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 why? Why, why, why,
โ
โอ
why, why
ห
้
aren't you into me?
เซ็กซี่มาก
You only call me on the weekend.
ก็ คานไปเลยสิคะ
อุ้ยชอบเขาชอบเล็บมากเลยอะ
You only love me when we're freaking.
เออ โอ้ย
โอ้ยสวยเนาะ
You got me jumping off the deep
ยิ้มแบบ ยั่วๆเป็นหนึ่งแมท
โอ้
end. You only call me on the,
แล้วชุดแบบ
you only call me on the.
โอ้โห
โอ้
Wait a minute, wait a minute, we were just getting started.
ดูท่า body แบบสวยมาก
I don't wanna, I don't wanna be broken hearted every time,
หุ่นแบบ slim เวอร์
every time. They hit rewind, they change their mind.
แค่นี้เองแต่ดูเซ็กซี่มากอ่ะ
อืม
Oh,
ชุดก็แบบ
yeah.
ชุดก็คือปิดมิดนะ แต่ว่าเซ็กซี่
And why, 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 why?
เออจริง
Why, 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 why
อุ้ย
เออถ้าลูก
aren't you into
โอ้โ
เออโอ้โห
me?
ห
รูปไงให้ได้เซ็กซี่ขนาด
You only call
นี้วะ
จริง
me on the weekend.
อุ้ยหัวใจเต้นแรงมาก
You only love me when we freaking.
You got me jumping off the deep end. You only call me on the, you only call me on the, you only call me up if you are lonely. Say I got a kiss for my homies. You the baddest one, my trophy.
ก็แอบเบียนอยู่นะโอ้ โอ้
Only you.
โอ้
ไม่ได้เออเมื่อกี้ตกใจหมดเลยนึกว่าตาฝาดขึ้นมาดูก่อน
โอ้ยจะร้องไห้แล้ว
ไม่น่าเราถึงหมุนกล้อง
เออหมดคำจะพูดแล้ว โอ้โหท่าแบบ โอ
Pass me now.
เออเหอะ
้
Type of shit don't sit right. Rather be alone and get high. You only call me on the weekend.
อื้อหือ
You only love me when we freaking. You got me jumping off the deep end.
เซ็กซี่มาก
You only call me on the, you only call me on the,
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเราทำคือแบบ
you only call me
ยืด
เมื่อย
on the weekend.
ยืดกล้ามเนื้อแล้วนะ
You only love me when we
ดูสายตา ดิ
อืม
freaking. Oh, you got me jumping off the deep end. Yeah, you only call me on the, you only call me on the, you only call me on the weekend.
โอ้ย
You only call me on the weekend แล้วใครเขาจะ call แค่ weekend น่ะทำแบบนี้อะอือหื
เออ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 
อ โอ้โหท่า
อืมนึกว่าตอนแรกนึกว่าจะเต้นอุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย น่ารักจังเล
ฉันไปลงก่อนนะทุกคน
ย อื
ฉันไม่อยู่แล้ว
มสู่คิดแล้ว
อุ้ยหมดคำจะพูดแล้วอะ
เออ สวยอะ
คือแบบเซอร์ไพรส์ขึ้นทุกไต่ระดับขึ้นทุกเพลงเลยอะ
เออ แล้วเพลงต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย
เออ ไม่น่าหรอกบิวกิ้นบอกว่า เพลงที่สามอะเซอร์ไพรส์
ก็ก็ก็เซอร์ไพรส์อย่างนี้แหละ
โห แล้วกินมาเซอร์ไพรส์แล้วเราก็คือ <laughs> เกือบตาย ดีมากแล้วแบบมันมันเข้ากับเสียงพีพีเนาะคือแบบเออมันมันน้อยอะก็ชุดมันก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรขนาดนั้นนะ
ใช่คือเปิดแค่นิดนิดเดียวเอง
เออแค่ตรงนี้อะแต่แบบ inner แบบ เหมือนแบบ inner ก็คือถอดเสื้อผ้าทิ้งไปแล้วอะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็เออแค่นั้นอะ
ตอนกล้องหมุนอะ
อุ้ยตกใจเลยอะแบบ
อุตส่าห์แบบเอียงเออเอียงคอตามด้วยนะแบบเอ้าใช่ไหมวะนึกว่าตาฝาด
เออ ต้องกดไลค์ไปเลยค่ะ
นึกว่าตาฝาด
เออพอพออ้าขาเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบตวัดขาขึ้นมาไขว่ห้างอะอื้อหือเตะหน้าเลยจ้าแบบ
เออ
<laughs> อุ้ยมันดีมากอะทุกคนมันแบบ มันน้อยแต่มากอะ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ดู Live Session เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สามแล้ว The Weekend มันดี <laughs> หมดคำจะพูดไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะแบบมันแบบ มันแบบพีพีแบบทำให้ภูมิใจขึ้นทุกรอบ
อืม
ฟังทีไรก็
แล้วน้องเล่นดีนะ แบบ inner แบบ
inner เนาะ
อืม
inner ดีตลอดเลยอะ
แบบยั่ว ดาวยั่วคือที่หนึ่ง
โอ้โห หนูคือดาวมหาลัย
สายตาคือแบบ
เนาะ
เออ แค่สายตาแค่นี้ก็คือยั่วแล้วอ่ะ
เออแค่มองเฉยๆอะบ้าจริงอะไรวะ
เออ
คนอะไร
แล้วเล็บเด้อ
เล็บ
แบบอื
reference เรารอบหน้าค่ะ
ม
เล็บต้องยาวแล้วนะแบบกรุยกราย
จะทำงานยังไงก่อน แล้วเวอร์ชั่นมันไม่ได้เร็วแบบ
ใช่ มันแบบเรื่อยๆไปสบายๆอะ
เออมันยังใช่ แบบเปิดในร้านกาแฟกาแฟอะไรเงี้ย
เนาะอืมเสียดายที่เขา
ร้องตามได้ง่ายแน่เลย
เออ ใช่
เดี๋ยวฉันจะไปเปิดเพลงนี้ที่ร้านฉัน
เยี่ยมมาก
ฉันจะไป weekend ทุกวันเลยทุกวันนี้ฉันก็แบบนอกสายตาให้ลูกค้าฟังไปอย่างนั้นแหละ
อ่า แล้วก็ เออ เราไม่ใช่ inner ก็คือต้องนั่งแหกขา ฟังเพลงนี้ไปด้วยนั่งแหกขาแล้วเราก็แบบ
ไม่ได้
ยกขาขึ้นสะบัด
ลูกค้าจะแบบอีนี่เป็นอะไร
น้องเป็นไรคะ หนูเป็นพีพีค่ะหนูอยากเป็นพีพีนั่นแหละ
ใช่
แล้วเพลงแบบมันเขาเรียกว่าอะไรวะ มันมันเหมาะกับเสียงพีพีคือแบบแต่ละเพลงมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าแบบพอมา
เออ
รีมิกซ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ พอมาแบบ
ใช่
พอเออ
รีมิก
พอมาแบบเป็นแบบให้พีพีร้อง พอพีพีร้องเนี่ยเออว่ะแม่งเหมาะ
ก็เข้าหมดเลยเออ
เออเข้าทุกเพลงเลยอะคือแบบ
เอา
เก่งอะ
น้องร้องดีด้วยแหละ
อืม อยากอวยยศแบบอวยชัยมากเลย
เอาขึ้นหิ้ง
ถวายขึ้นหิ้ง
จริง
นี่แหละเสียงนางฟ้ามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนั่นแหละทุกคนอย่าลืมไปดูนะคะ The Weekend ของ PP Krit Live Session นะคะ เป็นเพลงใช่
ไปดู
เป็นเพลงที่ 3 แล้วทั้งหมดมี 4 เพลง เดี๋ยว
อืม
อาทิตย์หน้าก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้ว เขาบอกว่ามี guest แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครอะ ใครวะ
คือเราก็เดาแหละเป็นบิวกิ้นหรือเปล่าแต่บางทีก็แบบ
เอา
มันก็จะเดาง่ายเกินไปไหมเออ
เดี๋ยวหน้าแหก เอ
มันจะเดาง่ายเกินไปไหมหรือ
อ อะแต่เผื่อเผื่อไว้บ้างก็ได้เผื่อใจนิดนึง
เออบางทีหรืออาจจะเป็นแบบแขกพิเศษที่แบบหุยมาได้ไงวะ อย่างเงี้ย
ใครวะ
ไม่รู้ไงพูดเฉยๆเออ
ก็คือเจ้าของเพลงต้องมาแล้วแหละ แล้วก็อย่าลืมอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งเพลง
แล้วก็ไปเปิดวนสี่เพลง
มันปัง แล้วก็วนสี่เพลง
ใช่
วนอยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่
เออ ก็แต่ว่าเสียดายที่ไม่เข้าสตรีมมิ่งอื่น เขาซื้อลิขสิทธิ์แค่ YouTube
อ่า ดีนะ
เออ
ฉันก็
YouTube YouTube Premium เออหนูแม่งสาย
สาย YouTube อยู่แล้วเออ
Spotify ไง ไม่เป็นไรเราก็เปิด YouTube ซื้อ YouTube Premium
อืม ใช่
หนึ่ง
ลงทุนไปเลยจ้ะ จะได้ฟัง
จริง การลงทุนมีค่าเสมอ
อืม
นั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปแล้วเนาะ เราจะไปนอนฟังต่อไม่ใช่อะไร
ใช่ เพราะว่า อ่ะ ไม่มีนาฬิกา
อ่าเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> ฝากน้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ฝากน้องแล้วก็ฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะ
เออฝากช่องเอาลืมฝากจะฝากแต่พีพีทีนี้
ใจเย็นๆนะแม่
อะเดี๋ยวฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะ Sammhee Channal นะคะ ก็ฝากกด
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เย้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่เรื่อยๆ คลิปลงน้อยแต่ลงนะ
ใช่ อืม
เออโอเค
ปีหนึ่งลงทีหนึ่ง
ใช่ มันเป็น rare item ทุกคน
เออ ใช่
ดมไม่หยุดเลยตอนนี้ อะ ไปแล้ว
บาย
You only call me on the weekend.
ไม่น่าละอุ้ย